ก็ทางอ้ายภามีเพิ่นก็อยากซอยคือกันพี่น้องอ้ายภามีเพิ่นมีเวียกไปก็ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางอื่นเนาะพี่น้องเฮ็ดน้อยหนึ่งก็แฮ่งสิบ่ได้เวียกเนาะ เพราะว่าน้องราตรีก็ใหญ่แล้วพี่น้องเฮ็ดเองก็ได้อยู่เนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเนาะโดยก็มาเลือกไม้น้อยพี่น้องเนาะสิไว้ตัดตอนแรงๆพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันไปซื้อแนวมันมาพ้นเลื่อยพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดโดนแล้วมันบ่เข้าเนาะเอามาตัดไม้น้อยพี่น้องเอ้ยอยู่อันนี้แหละพวก มือพี่น้องว้าดำปีๆเนาะ เลือกไม้อิหยังแล้วแล้วก็ มาถ่ายคลิปก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้กันเนาะยังบ่ทันถ่ายคลิปโดยเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเนาะ กะกองพื้นว่านี่ก็เป็นมือแรกพี่น้องไอ้กองมือเดียวเนาะไปเอาไม้ใหญ่อิหยังขึ้นหั้นนะพี่น้อง กะว่านี่เนาะพี่น้องน้องลาตีกะเฮ็ดผู้เดียวแหละกองพื้นพี่น้องเนาะกะบ่ได้เฮ็ดเตาใหญ่หั้นนะแม่เฒ่าเพิ่นก็เลยอยากมาซอยน้องลาตีแบบตอกลักอีหยังหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแนวนักดอก แบบตอกลักอีหยังข้างๆมันหั้นนะบ่ให้กองพื้นเจือนเนาะเพิ่นมาซอยหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยโดย ก็มี FC เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ว่าอย่าให้แม่เฒ่าเฮ็ดเวียกหนักหลายเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดซอยหั้นแหละเนาะพอได้มีเหื่อออกในต้นโตพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกหลายมันก็แฮ่งสิแบบเส้นเอ็นหั้นนะพี่น้องแฮ่งสิเจ็บเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากเฮ็ดซอย โดยก็ทางอ้ายภามีเพิ่นก็อยากซอยคือกันพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเต้าน้อยๆเนาะเฮ็ดพอได้ดังแล้วก็ถ้าว่าเรือดังก็ไว้ขายนํพี่น้องเอ้ยได้เท่าใดก็เอาเนาะ บ่ได้เฮ็ดเต้าใหญ่แล้วก็ทางอ้ายภามีเพิ่นมีเวียกไปก็ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางอื่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกแบบถ่ายคลิปอิหยังของเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดมื้ออันขึ้นเฮือนแม่จอยเพิ่นแล้วเนาะยังอีก3มื้อพี่น้องเอ้ยว่าเตรียมเครื่องอิหยังขึ้นเฮือนใหม่หั้นแหละพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดซอยเนาะเฮ็ดผู้เดียวก็ได้พี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นก็ซอยเนาะว่านี่ก็โอ้ คนใหม่ใหญ่อิหยังขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเนาะโอ้บ่ได้เฮ็ดเต้าใหญ่เนาะน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันใหม่เบิดนี่ก็ได้เป็นประมาณ20สอบมันแหล้วเนาะแต่ว่าเพื่อเฮาซ่อนอีหยังหั้นนะ เดี๋ยวเฮาก็มีเวียกบ่หลายพี่น้องถ้าว่าเฮา แบ่งเวลาบ่ได้เนาะแบบมาเฮ็ดนำกันพี่น้องเฮ็ดน้อยหนึ่งก็แฮ่งสิบ่ได้เวียกเนาะ เพราะว่าน้องลาตี้ก็ใหญ่แหละพี่น้องเฮ็ดเองก็ได้อยู่เนาะเฮาย่อหยังก็พอได้หั้นนะก็เลยว่าแยกกันเฮ็ดซำนี้เนาะ ก็บ่แม่นปัญหาในต้น <laughs> ในโตพี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดได้โดยก็เฮ็ด บ่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเวียกน้อยเดียวแล้วก็สิมาเฮ็ดนำกันมันก็บ่ทันกินเฮ็ดแบบนี้เนาะเฮาต้องแยกกันไปหั้นนะพี่น้อง แบบพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็ซอยดำเล็กดำน้อยแหละพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดมันแดดพี่น้องบ่ให้เพิ่นออกมาเนาะแดดร้อน แล้วก็เลยมาเลือกไม้น้อยพี่น้องเอ้ยตัดแน่ เพื่อสิตัดไม้ซ้อนพี่น้องมันตายแล้วแห้งแข็งคักโดย เลยว่าสิมาตัดซะมื้อนี้ เลือกไม้ดำปี้ๆเลยพี่น้องเอ้ยพวก <laughs> มือก็ได้ใส่หมวกเนาะ หากว่าลมอยู่มื้อนี้ก็บ่ปานใดพี่น้องโดยกะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องราตรีในเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ปานใดว่านี้แดดกว่านี้อีกว่านี้เนาะ ตอนสวยๆแล้วพี่น้องเอ้ย โดยสิมาเลือกไม้น้อยก่อนสัตว์มาทางนี้แหละ ไว้อันตัดซ้อนหั้นนะพี่น้องถ้าว่าเฮาบ่ซ้อนมันก็บ่ไหม้เนาะโดย มาเลือกอยู่นี่แหละพี่น้องไม้น้อยก็ได้ เอาผ้ามาตัดแต่ว่าเฮาต้องสัตว์ไปพุ่นก่อนเฮาบ่ทันตัดตอนนี้ก็ ประมาณตอนแลงพุ่นแหละเนาะ ยังบ่ทันมีเลื่อยตัดพี่น้องยังทันพ้น เด้ ไม้น้อยซำนี้แล้วเฮาก็ตัดประมาณ2-3บ้านพุ่นแหละ บ่มีเลื่อยต้องได้ หาเลื่อยมากกว่า เลื่อยน้อยเนาะ ไม้ซำนี้แหละว่านี่ใส่พี่น้อง คนใส่แล้วตัวใดมันใหญ่นะ ถ้ามันเหลือก็ไว้กองเตาหนา มีแต่ไม้แบบ มันดนเลยเนาะพอดีเพิ่นไผลง สำนี่นะพอดีกองมีสื่อ ตัดไว้เนาะ เห็ดแต่เช้ามันจังบ่แดดพี่น้องมันสวยแล้วก็ ฮ้อน ไม่น้อยบ่อยากหลายปานใด อือฮึ มีแต่อันขดๆพี่น้องต้องเด็ดตัดเนาะ เลือกอันเดียวว่าเฮาก็บ่ได้เลือกหั้นนะ เวลาเอาพื้นก็บ่ได้เลือกขดก็เอา เวลาเอามาแล้วก็เอาลงพี่น้องย้ายกันไปเนาะ มันเลยมีทางนี้ มีแต่ไม้น้อยๆ ตัวใดมันถืกก็ เลือกไว้กองพี่น้อง ตัวใดมันขดก็ตัด เขาเจ้าจูดพี่น้องมันหลดเป็นไม้ดำๆเนาะ เอาก็ไปเก็บเอา ถุงเสือนี่บ่เป็นตาเอาเลย เอามาจูดเอาเองเฮามันก็ได้หลายเปาเติบพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็ เฮ็ดเตาบ่ใหญ่ก็ได้สามเตา ผู้จัก ฟืนห้าหกรถเนาะ อยากสิตัดเนาะ กด ต้องได้ตัดต้องได้กอง เลือกไม้ด้นน้อยพี่น้อง ได้เป็นหล่อหนึ่งเนาะ เอาทีหลายๆอยู่ ถ้าอากาศแบบนี้กันเนาะ เราได้เอาเลื่อยตัดมันจะมองแผลแห้ง เลื่อยเขาผัดบ่ได้พ่นเขาบ่ได้ตัดไม้ด้นเลย เลือกไม้มาไว้ตัดพี่น้องไอ้ตอนห่มๆพู้นแหละเป็นหล่อเลย แต่เก่าก็ค้นมาแล้วก็ถอกย้ายกันมาพี่น้องเพราะว่าพื้นที่เขาบ่กว้างเนาะ ทางหน้านี่ก็ มันก็บ่ได้ขดปานใดพี่น้องเลือกแต่มื้อก่อนพูดอันนี้เนาะ เลือกไว้อัน ตัด เอาไม้ใหญ่ยังขึ้นนะมื้อเดียวพี่น้อง มีแต่ว่าเฮาซ่านำเฮาตัดซื่อๆเพราะว่าเฮาต้องได้ตัดมันขดมันหยังเวลาเฮาไปกองมันบ่ใหม่เลยถ้าเฮาใส่เป็นด้นนะ มันก็สิออกมาเป็นไม้คือเก่าหั้นนะพี่น้อง พ่อบรรยากาศมื้อนี้ก็ผู้ลมๆได้ ใครกว่าวานนี่ได้พี่น้องวานนี่พ่อแดดคักอะไรได้ เหือออกเต็มพี่น้องตากผ้าห่มทั้งผู้กะ โห ลมอยู่เนาะฮ้อนกับบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เด้ อันนี้ก็เก็บมาตัวใดมันขดก็ไว้ต่างหากเฮาก็ไว้ตัด ถ้าเป็นแบบนี้ก็มันบ่ไหวพี่น้องมันแดดแห้งมีแต่ว่าเฮาเลือกซื่อๆเลือกมาไว้เวลาเฮาตัดมันจะง่ายหั้นนะ อันนี้ก็เป็นกองถ่านพี่น้อง กองว่าอันนี้แหละอันนี้เนาะเอาไม้ตัวมันใหญ่ๆขึ้นพี่น้องไอ้พวก มือเดียวเนาะคาบเดียวนะพี่น้องบ่ได้ฮอดตอนเช้าซ้ำ เฮ็ดตอนสวยๆหน่อยหนึ่ง เฮาก็เฮ็ดเตาบ่ใหญ่พี่น้องเผื่อเฮาใส่ไม้น้อยเนาะ ใส่ไม้น้อยไปก็หลายเติบ อันนี้จะเป็นปากจูดเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดปากจูดอีหยังก็แล้วแหละมีแต่เฮาหาไม้น้อยมาซ่อนเฮาตัดแล้วก็มาซ่อนใส่ ถ้ามันใหม่เบิดก็ได้เศร้าป้ายพุ่นแหล้วพี่น้อง มีแต่ว่าขี้เลื่อยมันเป็นขี้เลื่อยดำเนาะขี้เลื่อยเก่าเลย มีแต่ขี้ดินเลยพี่น้องรวมกันนี่ <laughs> ลองถมเบิ่งว่าสิพอบ่เนาะเผื่อปกผด ไม้ก็ยังบ่หลายปานใด เด็กขี้เลื่อยก็มีแต่ข้างแบบนี้แหละ กลับมาฮอดนี้ หาเอาแถวนี้แล้วไปถมใส่เนาะ บ่อยากมีแล้วพี่น้อง บรรยากาศเนาะ ลมเป็นลมเลย เลือกไม้น้อยพี่น้องไอ้น้องลาตีก็ได้ เลือกมาไว้ตัด ตัดใส่เลื่อยมันก็ขาดไว ตัดใส่ผ้าก็นั่นขาดเป็นหนวดอีหยังมันอันนี้ก็ น้องลาตีไปเก็บเอานะเอาเบิดพี่น้องมีหยังก็ <laughs> ผู้ไปแก่แล้วยอหายเนาะเฮายอบ่ไหวเฮานั่น มันใหญ่อะไรก็ยอบ่ได้ พี่มาฮอดพี่ไม้ก็ได้ ไม้น้อยก็ทางพี่ก็ลายได้พี่น้อง เดี๋ยวสิกึ่งไม้ตัวนี้ขึ้นไปก่อน มันไกลทางโพดก็บ่ได้เนาะ แบบรถเพิ่นก็กายมาพี่น้องเพิ่นไปแก่ไม้อิหยังทางในป่า อ๋อติดต่อ รุ่นใหญ่แท้โอ้ อ๋อตัดเถิง พอดีมันขาดเถิง กึ่งขึ้นไม้อยู่เทิงเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เลือกไม้ไปที่เรียบร้อยพี่น้องบ้านนี้ บรรยากาศก็ได้ เริ่มแดดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เลือกไม้น้อยออกแล้วแหละ สัตว์ไปทางพุ่นเลยพี่น้องผู้เป็นกองอยู่เนาะ เลือกออกจากกันเพราะว่าเวลาเขาตัดแล้วมันจะง่ายฮะนะ แดดแดดมานี่ ทางออกพี่น้องมีแต่ดินทรายเนาะแต่เก่าบ่ได้มีเลย รถเฮาเที่ยวดูแล้วก็เต็มอยู่ บรรยากาศลมแห้งอยู่ทางเฮือนมานี่ ลมพัดฮ้อนคือเก่าเนาะ มาเลือกไม้น้อยออกพี่น้องเอ้ยมาแยกไม้ไว้ คนละส่วน <laughs> เวลาเฮากองมันก็ง่ายฮะนะ ก็ตอนห่มๆผู้ใดพี่น้องต้องหาแนวตัดก่อนเพราะว่าตอนนี้นะ เหล็กตัดเฮามันบ่เข้าถ้าเฮาตัดมันก็ต้องได้แบบ เฮาต้องได้ใส่แห้งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเฮาบ่ได้ตัดด้นแล้วมันก็สิคือเหล็กหั่นแหละเนาะเฮาปะไว้มันก็เป็นข้าวเหนียง โดยอันนั้นก็กองแต่มือวานนี้พี่น้อง กองคาบเดียวเนาะบ่ได้ฮ้อบ่ได้เบิดมือซ้ำ แม่เฒ่าเพิ่นตอกลักอีหยังให้แล้วก็น้องลาตีก็ค้นค้นค้นใส่พี่น้องให้แล้วบัดนี้ก็ เอาไม้น้อยอีหยังใส่ก็ได้แล้วพี่น้องทมได้แล้วบัดนี้ก็เนาะ จูดพี่น้องเอ้ยพอได้เฮาดังและถ้าได้หลายเป่าก็ขายพี่น้องยันแต่มันได้น้อยหั้นนะ <laughs> โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแหละพี่น้อง ว่ามือเนาะ ดำปีปี้พี่น้องเอ้ยจับไม้ดำ พอดีสวยพี่น้องตอนนี้ก็ เก็บตั้งแต่ตอนบ่ได้ถ่ายคลิปพู้นแหล้วเนาะ ก็เลยว่ามาเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็พอดีแล้ว อากาศก็แดดแหละถ้าเราเฮ็ดแต่เช้าเนี่ยมันก็คือสิบ่ร้อน มันลมอยู่พี่น้องเราเฮ็ดตากแดดมันก็ร้อนเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาสัตว์ไม้พี่น้องเอ้ยมาสัตว์ไว้ตัดต้นหมๆหาผลเหลืออีหยังก่อนเนาะ ว่านี่ก็กองเอาไม้ใหญ่ขึ้นอีหยังก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องมีแต่ไม้น้อยหั้นแหละบัดนี้เนาะ โดย ลมคักพี่น้อง เช้าหนาวมานี่ก็หลายมื้อเติบเลย แต่ว่าตอนแรกก็คือว่าเย็นๆคือเก่าเนาะ โดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเนาะ โดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้และก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง โดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี